คลิปที่แล้วนะครับผมพามาดู Express Maintenance ไปแล้ว คลิปนี้ผมจะพามาดู Express บี พี นะครับหรือบริการ หกสิบ นาทีสำหรับรอยขนแมว รอยขีดข่วนเล็กๆ ที่ไม่เกิน ยี่สิบคูณยี่สิบ เซนติเมตรและลึกไม่เกิน หนึ่งมิลลิเมตรนะครับแต่สำหรับลูกค้าท่านใดที่แผลใหญ่กว่านั้นนะครับทางเรามีอีก service หนึ่งชื่อว่า OneDay Service นะครับเอารถมาทิ้งไว้กับเรา หลังจากการเช็กระยะและเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเราจะสามารถทำแผลได้เสร็จภายใน หนึ่ง วัน แผลนั้นใหญ่ไม่เกิน สามสิบคูณสามสิบ และลึกไม่เกิน หนึ่งมิลลิเมตรเหมือนเดิมนะครับ และตอนนี้ครับก็จะพามาดูห้องผสมสีนะครับ คือวิธีการผสมสีตอนนี้นะครับคือใช้ระบบคอมหมดแล้ว ถ้าเราเลือกรถ job งานหนึ่งขึ้นมานะครับมันจะบอกเลยว่ารถคันนั้นต้องใช้สีอะไร สีนั้นประกอบออกมาด้วยสีอะไร และสีนั้นใช้จำนวนกี่กรัมนะครับเพราะฉะนั้นจะได้สีที่ตรงกับตัวรถเป๊ะโดยที่ไม่ต้องไปนั่งเทียบคอยเทียบเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับผมอันนี้คือห้องพ่นสีนะครับ ห้องนี้จะมีการควบคุมการพ่นสีได้แบบมีประสิทธิภาพ และมันก็จะมีไอ้เครื่องดูดอากาศด้วย เครื่องดูดอากาศเนี่ยมันจะไปดูดจับพวกฝุ่นละอองต่างๆนะครับที่เวลาพ่นแล้วมันออกมา มันจะได้ไม่เกาะติดกับตัวรถทำให้ได้คุณภาพสีที่แบบละเอียดแล้วก็เนียนนะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องอินฟราเรดนะครับ เราไว้ใช้อบสีเฉพาะจุด ก็คือหลังจากที่เราผสมสีแล้วแล้วเอามาพ่นเนี่ย เราก็จะเอาเครื่องนี้มาทำให้สีมันแห้งเร็วขึ้น ก็คือทำไมมันถึงสามารถใช้เวลาสั้นๆได้ เพราะมีไอ้เครื่องนี้ บ้านเรามันมีอากาศที่ค่อนข้างร้อนแล้วก็ชื้น เพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดสมมุติว่าสีมันแห้งไม่สนิทเนี่ย สีมันอาจจะล่อนหรืออาจจะปูดได้ในอนาคต เข้ามาใกล้ๆนี่ร้อนเลย ทางโตโยต้าธนบุรีเราก็สามารถจัดการให้ท่านลูกค้าในวันเดียวจบได้กับ OneDay Service นะครับ เพียงแค่ลูกค้านัดหมายกับทาง Call Center และให้ประกันอนุมัติการซ่อม ทางเราก็จะสามารถซ่อมให้ท่านได้ทั้ง Express Maintenance และก็ Express บี พี ทางเราอยากจะให้ลูกค้าประหยัดเวลาอันมีค่านะครับทำการนัดหมายเข้ามาแล้วเจอกันกับ OneDay Service ครับผม